อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ของท่านพระอาจารย์นวลจันทร์ กิตติปัญโญ อย่านอกใจตัวเอง คำว่านอกใจโดยทั่วๆไปมักหมายถึงอาการของคนที่รักกันแล้วเกิดปันใจไปให้คนอื่น จึงนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งและปัญหานานาประการ แต่สำหรับพระอาจารย์นวลจันทร์ อาการนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์ถึงสองคนแต่อย่างใด เพราะแค่คนเดียวที่นอกใจตัวเอง ก็ร้ายแรงพออยู่แล้ว ในการภาวนาวิธีง่ายๆ เริ่มด้วยการรู้ด้วยจิต คือให้จิตได้สัมผัสกับระบบความรู้สึกของตัวเอง แล้วรู้สึก รู้สึก รู้สึกไปเรื่อยๆ โดยมีเจตนา มีความจงใจที่จะเข้าไปดู ไปสังเกต การทำเช่นนี้ก็เพื่อให้จิตคุ้นชินที่จะเข้าไปดู ไปสังเกตใจตัวเอง โดยไม่เอาแต่ส่งออกไปนอกกาย นอกใจเหมือนที่เคยทำ หรือที่เรียกในภาษาชาวบ้านว่า การฝึกให้จิตไม่นอกใจตัวเอง หลักง่ายๆของการภาวนาก็คือการไม่นอกใจตัวเองนั่นเอง คือเมื่อเดินอยู่ก็ไม่นอกใจการเดิน อาบน้ำอยู่ก็ไม่นอกใจการอาบน้ำ หายใจอยู่ก็ไม่นอกใจการหายใจ จะหันซ้ายแหลขวากระพริบตากลืนน้ำลาย ก็ไม่นอกใจแต่ละสิ่งที่กำลังทำอยู่ในขณะนั้น เราต้องฝึกสร้างนิสัยการอยู่กับกายกับใจของตัวเองเข้าไว้ เพราะว่าจิตที่ส่งออกนอกนั้นมีแต่จะไปก่อภพก่อชาติ สร้างภพสร้างชาติ และสร้างปัญหาเดือดร้อนนานับประการให้เกิดขึ้น ตรงกันข้ามหากจิตอยู่ตรงนี้ อยู่ที่กายที่ใจ จิตจะมีอีกสภาพหนึ่ง คือสงบนิ่งไม่ซัดส่าย ฟังดูน่าทดลอง น่าพิสูจน์ไหม ภาวนาด้วยวิธีง่ายๆ สั้นๆ คือแค่ไม่นอกใจตัวเอง คนเราถ้านอกใจได้แม้แต่ตัวเอง ไม่ว่าจะไปอยู่กับสิ่งไหน ก็ย่อมนอกใจสิ่งนั้นได้หมด อยู่กับสามีก็นอกใจสามี ทำงานก็นอกใจงาน อาบน้ำก็นอกใจการอาบน้ำ ขับรถก็นอกใจการขับรถ เพราะใจเคยชินกับการออกไปข้างนอก ไม่คุ้นกับการอยู่กับแต่ละกิจกรรมที่กำลังทำเฉพาะหน้า ฉะนั้นเราจึงต้องสร้างความคุ้นชินให้จิตเสียใหม่ ด้วยการจงใจฝึกดึงจิตให้กลับมาอยู่กับกายกับใจในแต่ละขณะ เพื่อให้จิตเสพคุ้นกับการไม่นอกใจตัวเอง และไม่นอกใจสิ่งที่กำลังทำอยู่ในแต่ละขณะ แล้วคุณภาพในสิ่งที่ทำอยู่จะเกิดขึ้นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อสติมาปัญญาก็เกิด สติเกิดอยู่ที่นี่ สมาธิเกิดอยู่ที่นี่ ปัญญาก็เกิดอยู่ที่นี่ แบบนี้ย่อมไปต่อได้ยาว กรรมฐานแบบได้มาตรฐาน สติกับความคิดปรุงแต่งเป็นดั่งคู่ต่อสู้ที่ต้องแข่งกันแย่งชิงพื้นที่ภายในจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา โดยที่ฝ่ายความคิดปรุงแต่งนั้นมีสิ่งเร้านานับประการ เป็นเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดี แล้วอย่างนี้ฝ่ายสติจะมีสิ่งใดมาช่วยหนุนหลังได้บ้างหนอ กรรมฐานนั้นสำคัญที่องค์ภายใน หากเป็นหลักสติปัฏฐานท่านว่ามีสามองค์ คืออาตาปี สัมปชาโน และสติมา นี่คือหัวใจหลักของกรรมฐาน อาตาปีคือความเพียร สัมปชาโนคือสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือความรู้ชัดเข้าใจชัดในสิ่งที่ระลึกได้ มักมาคู่กับสติ ส่วนสติมาก็คือสติ พูดเป็นภาษาชาวบ้านได้ว่าให้เพียรที่จะเจริญสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่ไปเพียรทำอย่างอื่นที่ไหน ที่สำคัญความเพียรแบบนี้ต้องอาศัยความจงใจ อาศัยเจตนา อาศัยความตั้งใจ ในระยะแรกๆ ความเพียรในการเจริญสติสัมปชัญญะอยู่กับกายกับใจนี้ จะมีอยู่เต็มร้อย แต่เมื่อทำไปทำไป ความเพียรจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เหลือ แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ แล้วก็หมดไป กลายเป็นนั่งเหม่อลอย คิดปรุงไปเรื่อย ไม่อยู่กับกายกับใจ ไหลออกไปข้างนอก เมื่อรู้สึกตัวจึงต้องตั้งความเพียรใหม่ ด้วยการตั้งเจตนา จงใจเรียกจิตให้กลับมาอยู่กับกายกับใจนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่สักพักจิตก็จะไหลออกไปอยู่กับสิ่งภายนอกอีก อาการแบบนี้เรียกว่าไหลออกไปจากฐาน ไหลออกไปจากบ้าน ไหลออกไปจากกองบัญชาการ ไหลออกไปจากฐานทัพ พอรู้สึกตัวว่า อ้าว ไปอีกแล้วหรือนี่ ก็ต้องจงใจ เจตนา ตั้งใจ ที่จะดึงให้สติกลับมาอยู่กับกายกับใจ กลับมาดูลมหายใจ กลับมาดูท้องพองยุบ กลับมาตั้งใจเดิน ตั้งใจบริกรรมกันใหม่ ตั้งแล้วตั้งอีกอยู่เช่นนี้ คล้ายๆตั้งไข่ล้ม ล้มแล้วก็ตั้งใหม่ เพียรแล้วเพียรอีกอยู่อย่างนี้บ่อยๆ เนืองๆ บ่อยๆ เนืองๆ ต่อไปเมื่อจิตตั้งลำได้ กรรมฐานเริ่มได้มาตรฐาน สติจะเกิดที่กายที่ใจเองแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้ความจงใจ ไม่ต้องใช้ความตั้งใจ ไม่ต้องใช้เจตนา และไม่ต้องลำบากลำบนที่จะต้องไปบังคับควบคุมกันอีก อย่างเช่นถ้ามีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ถ้าคนที่เคยฝึกมาอย่างดีจนสติเกิดขึ้นได้เองแล้ว สติของเขาจะกลับมาอยู่ที่กายที่ใจทันที เมื่อมีวิกฤตการณ์หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น ตัวรู้หรือสติจะวกเข้ามาที่กายที่ใจทันทีเป็นอัตโนมัติ จึงไม่มีอาการตกใจ ถ้าใครยังตกใจอยู่ก็แสดงว่าสติปัฏฐานที่ฝึกมายังไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าใครไม่ตกใจนั่นล่ะ คือเริ่มใช้ได้แล้ว หมดกิจในการเจริญสติ บางครั้งพระอาจารย์นวลจันทร์ก็มีเรื่องเล่า มีนิทานมาฝากญาติโยม ผู้ฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งแม้จะเป็นนิทานง่ายๆ แต่ผู้ปฏิบัติธรรมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง อ้าว เด็กๆ ลองฟังนิทานประกอบนะ ถ้าฟังนิทานแล้วจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น นิทานเรื่องนี้มีตัวละครสามตัว คือหนู แมว แล้วก็เจ้าของบ้าน เรื่องมีอยู่ว่าบ้านหลังหนึ่งมีหนู และเจ้าของบ้านต้องการจะจับหนูตัวนี้ ซึ่งถ้าจะให้เจ้าของบ้านไปวิ่งไล่จับหนูเองคงไม่ไหว เพราะคงจะเหนื่อยตาเหลือกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านจึงต้องเลี้ยงแมว เพราะแมวมีหน้าที่จับหนูอยู่แล้วโดยวิถีธรรมชาติ ยกเว้นแมวโดราเอมอนเท่านั้นที่ไม่จับหนู ถ้าเทียบเคียงกันหนูก็เปรียบเสมือนกับบรรดากิเลสทั้งหลายนั่นเอง เป็นอกุศลชนิดต่างๆ เช่น ราคะ โทสะ โมหะ ส่วนเจ้าของบ้านก็เหมือนกับโยคีผู้เพียรปฏิบัติธรรมในเบื้องต้น และแมวก็เหมือนกับกุศลต่างๆ เช่น สติปัฏฐานสี่ ทีนี้การให้เจ้าของบ้านไปไล่จับหนูเองก็เปรียบได้กับการให้โยคีผู้ปฏิบัติละอกุศล ดับกิเลส ดับความคิด ดับเบื่อ ดับง่วง ดับราคะ ดับโทสะ ดับโมหะ แบบนี้คงต้องดับกันจนเหนื่อยจนตาเหลือกแน่ๆ โดยธรรมชาติแล้วการปฏิบัติเช่นนี้จึงไม่จำเป็นและไม่เกิดประโยชน์ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเจ้าของบ้านเลี้ยงแมว ซึ่งมีหน้าที่จับหนูอยู่แล้ว คือผู้ปฏิบัติไม่ต้องไปไล่ดับกิเลสที่เกิดขึ้น แต่เพียงแค่เจริญกุศลให้ต่อเนื่อง เช่น ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งอกตั้งใจเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เสมอ วิธีนี้ย่อมดับกิเลส ดับอกุศลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะเมื่อกุศลเกิด อกุศลก็ย่อมไม่มีอยู่แล้วโดยวิถีธรรมชาติ สำหรับเจ้าของบ้านที่เลี้ยงแมว แรกๆแมวยังตัวเล็กอยู่ กำลังในการจับหนูย่อมไม่ค่อยมี เพราะหนูนั้นตัวใหญ่ เหมือนหนูในกรุงเทพ แมวตัวเล็กย่อมสู้ไม่ไหว เช่นเดียวกัน คนที่ยังเจริญสติมาไม่นาน สติยังอ่อน ยังไม่เข้มแข็ง ไม่ตั้งมั่น ไม่รวดเร็วว่องไว ยังเป็นสติแบบตั้งไข่ล้ม คล้ายเด็กแบเบาะอยู่ ย่อมสู้กำลังของกิเลสไม่ไหว กิเลสจึงมีกำลังเหนือกว่า ฉะนั้นในฐานะเจ้าของบ้าน เราจึงต้องป้อนอาหารแมวไปเรื่อยๆ ทีละคำ ทีละคำ เน้นว่าต้องค่อยๆป้อนไปทีละคำ ทีละคำนะ ไม่ใช่ยัดใส่ปากใส่ปาก ตะบี้ตะบัน เดินจงกรม หรือนั่งสมาธิอย่างเอาเป็นเอาตาย แบบบึดจ้ำบึด บึดจ้ำบึด อย่างนี้ไม่ได้ เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ใช่งานบุญแข่งเรือ ดังนั้นการมีสติรู้กายรู้ใจครั้งหนึ่ง ก็เสมือนการป้อนอาหารแมวคำหนึ่ง การมีสติรู้ลมหายใจขณะหนึ่ง ก็เหมือนกับการป้อนอาหารแมวคำหนึ่ง ขวาย่างหนอ ครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับการป้อนอาหารแมวคำหนึ่ง ซ้ายย่างหนอ ทีหนึ่ง ก็เป็นการป้อนอาหารแมวคำหนึ่ง เมื่อแมวได้กินอาหารทีละคำ ทีละคำ บ่อยเข้า บ่อยเข้า แมวก็มีกำลังมากขึ้น มากขึ้น และมีพลังที่จะไปจับหนูมากขึ้นเอง กล่าวคือเมื่อกุศลเกิดเร็วขึ้น ไวขึ้น ทีขึ้น รอบจัดขึ้น ก็ย่อมมีพลัง มีความคล่องแคล่วมาก เหมือนแมวที่มีกำลังเต็มที่ วิ่งเร็วปรู๊ด หนูมาทีไรแมวก็จับกินหมด สุดท้ายแค่แมวอยู่ตรงนั้น ยังไม่ต้องไล่จับหนู หนูก็ไม่กล้าออกมาแล้ว นี่เป็นวิถีธรรมชาติ บางบ้านที่เราเห็นว่าไม่มีหนูเลย ก็เพราะหนูมันกลัวแมว หนูมันรู้ว่ามาทีไรต้องโดนแมวจับกินหมดทุกที มันจึงไม่กล้าออกมา ถ้าเราเจริญสติจนสติเจริญแล้ว เราก็ไม่ต้องเจริญสติอีก ต่อไปสติจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แบบนี้เรียกว่า กรรมฐานที่ได้มาตรฐาน ได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ จากพระพุทธเจ้า จริงๆนะ ไม่ใช่พูดเล่น สติจะเกิดเองจริงๆ เดินปุ๊บสติมาปั๊บทันทีเลย ก้าวทีหนึ่ง หันทีหนึ่ง สติมาทันที จะกระพริบตา ลืมตา อ้าปากก็เช่นกัน หากเคยฝึกให้สติมาเกาะที่อาการ เกาะที่ความรู้สึก จนคล่องแคล่วเคยชินแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สติจะเข้าไปเกาะทันที กิจหรือหน้าที่ในการเจตนาเจริญสติจึงไม่มีอีกต่อไป หลายคนถามว่าเราจะต้องเจริญสติไปถึงไหน ต้องเจริญสติไปจนถึงเมื่อไหร่ ทำไมดูไม่มีอนาคตเลย เซ็งเหลือเกิน ปฏิบัติมานานนมจนนมยานแล้ว จะต้องปฏิบัติไปถึงไหน อันที่จริงการเจริญสติมีจุดมาตรฐานอยู่นะ คล้ายกับว่าวติดลมบนนั่นแหละ ช่วงไหนที่เราวิ่งว่าวก็ต้องวิ่งไประยะหนึ่งก่อนใช่ไหม ต้องดูลมซ้ายบ้าง ขวาบ้าง ผ่อนเชือกสั้นบ้าง ยาวบ้าง แต่เมื่อว่าวติดลมบนแล้วก็ไม่ต้องวิ่งอีก ก็อยู่อย่างนั้นล่ะ แค่อย่าปล่อยเชือกก็พอ การเจริญสติก็เช่นเดียวกัน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์